ทำยังไงให้คนแพ็คแพ็คครบ ด้วยการติดเขาเรียกว่า packing slip ครับ ติด label ที่กล่องแล้วบอกว่าเป็นกล่อง1/2แสดงว่าออเดอร์นั้นมี2กล่องแต่ไอ้ที่คุณเจอคือกล่องที่1แล้วมันต้องมีกล่องนึงคือ2/2มันเป็นออเดอร์เดียวกัน อย่างนั้นมันจะเป็นกระดาษติดอยู่ที่กล่อง เวลาแพ็คให้ดูกระดาษก่อนว่าครบ2กล่องไหม ออเดอร์เดียวกันไหมแล้วแพ็ครวมกันเลยครับแบบนั้นกล่องจะเล็กลงทำให้คุณวางได้เพิ่มขึ้นครับนี่คือวิธีที่1ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันนะเขาเรียกว่าทอน batch size ลง เพื่อสามารถวางสินค้าได้อย่างเหมาะสมครับ วิธีที่2ก็คือ การที่ ขยาย shelf ให้มันใหญ่ขึ้นแต่วิธี2นี้มันจะมีต้นทุนครับ มันจะทำยากกว่าวิธีที่1เพราะบางที shelf คุณขยายไม่ได้ มัน fix แล้ว
ค่ะ
จะทำได้ต่อเมื่อมันขยายได้คือดัดแปลงได้ให้มันกว้างยาวสูงขึ้นกว่าเดิมได้เท่านั้นครับ ดังนั้นถ้าทำได้ก็ทำวิธีที่2ไม่ต้องแยกกล่อง แต่ถ้าทำไม่ได้ก็วิธี1วิธีเดียว แยกเป็น2กล่องแต่ทำ packing slip ติดเอาไว้ว่าออเดอร์นี้มี2กล่องนะไม่ใช่มีแค่กล่องเดียว หรือทำเป็นสี เดียวกันน่ะ แล้วบอกว่าเป็นกล่องที่1/2กล่องที่2/2แต่มันเป็นสีเดียวกันให้แพ็ครวมกันครับ